ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Reborn กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็จะมารีวิวนะครับ เจ้าตัวพิคโกโลนั่นเองนะ คือส่วนตัวเนี่ยยังไม่ได้ใช้ไปนานนะครับ แต่ว่าตัดสินใจที่จะ EVO มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วในแง่มุมของผมเนี่ย ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่สนุกอีกแล้ว คือข้อดีของ Anime Reborn เลยคือออกแบบพลังของตัวละคร passive ของตัวละครเนี่ยได้แบบน่าสนใจมาก คือมันไม่ได้เชิงว่าจะเป็นตัว meta อะไรขนาดนั้น แต่ถามว่าเป็นตัวละครที่หยิบยกมาทำเงื่อนไขให้มันเนี่ย สนุกมากๆนะครับผม โอเค ก็ไปดูกันเลยนะครับสำหรับพิคโกโลที่ EVO แล้ว แต่ตอนนี้ผมได้พิคโกโลมาถึง 3 ตัวเลยนะ ก่อน EVO ก็จะใส่เสื้อหลัง EVO ก็จะ แบบเกเรนิดนึงนะครับ กล้ามสีส้มมะม่วงสุกของทุกคนนั่นเองนะ เจ้าพิคโกโลเนี่ยพอ EVO เป็นที่เรียบร้อยเนี่ย ตอนแรกเนี่ยเขาจะมีแค่ Pure Power เนาะแต่พอ EVO แล้วจะมีถึง2 passive นะครับ ซึ่ง combo กันได้แบบสุดยอดมากๆ ก็คือ passive แรกคือ passive แรกนะครับ Pure Power หลังจากที่ ฆ่าศัตรูไปแล้ว 40 ตัวนะครับ จะได้รับพลังจากพระเจ้ามา ก็คือเหมือนพลังแบบพลังที่แท้จริงนะครับ ก็คือเขาจะได้รับพลัง damage เนี่ยสูงสุดแบบ 35% เลย คือแบบไม่ต้องเก็บ stack อะไรเลย แค่ฆ่าให้ครบ 40 ตัว ก็จะได้ damage มา 35% นะครับ แล้วก็ได้ระยะเพิ่ม 25% นานถึง 45 วินาที แต่ cooldown เนี่ย 45 วินาทีเหมือนกัน แปลว่าตัวละคร passive อันเนี้ยเอาไปเล่นพวกด่านธรรมดาเนี่ยไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ผมถึงได้บอกว่าตัวมันไม่ใช่ตัวที่เอาไปเล่นพวกด่าน legend นู่นนี่นั่นจะดีสักเท่าไหร่ แต่ถ้าทุกคนอวยหรือว่าอยากจะเอาน้องเข้าทีมเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกัน เพราะว่าใน patch ใหม่เนี่ยน้องดีมากๆนะครับสำหรับการลงพวก Red Army HQ ในโหมด Adventure Mode หรือด่านอื่นๆนะครับผม เพราะว่า Passive ตัวนี้เลยนะครับ Share Misery นะครับPassive Share Misery เนี่ยจะทำให้ 5 unit ในระยะของ Piccolo เนี่ยโจมตีบอสแรงขึ้นถึง 15% เลยทีเดียว เอ้า กลายเป็นว่า patch นี้นะครับ ต้องฆ่าแบบผมว่าประเด็นของความยากลำบากหรือน่าเบื่อเนี่ย คือบอสเนี่ยตายยากนะครับ บอสตัวสุดท้ายที่เป็นเซลแม็กนะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาแบบ ID ยังไม่พร้อมเนี่ยมีปัญหาตั้งแต่พวกบอสตัวที่ 2 เลย หรือว่าไอแกมมา2นะครับผม กลายเป็นว่าเจ้าพิคโกโลเนี่ยมาเสริมตรงนี้ให้ แล้วถ้าไป combo กับตัวอื่นอีก มันมีหลากหลายตัวมากที่ทุกคนได้มาแล้วลองเอาไป combo นะครับ คือตอนแรกผมลองเอาไปเล่นกับมีฮอคเนี่ย โอ้โห มีฮอคตีแรงแบบระเบิดอ่ะ เพราะว่ามีฮอคเนี่ยเขาตี 250% อยู่แล้ว โดน stack จากพิคโกโลอีกนะครับ มีฮอคทุกตัวนะครับในระยะเนี่ย เพิ่มไปอีก 15% เท่ากับว่ามีฮอคเนี่ยจะโจมตี 265% กับบอสเลยทีเดียว คือบอสนี่หน้าสั่นกันเลยนะครับ แต่ว่า recommend นิดนึงคือจะต้องมีทีมที่สามารถกันต้นเกมที่มันเป็นแบบไฮบริดหรือว่าตัว heal ที่มันกันต้นเกมดีๆ นิดนึงนะครับ เพราะว่า สองตัวนี้มายืนคู่กันเนี่ยใช้จ่ายเงินเยอะมากจริงๆ ต้องวางแผนดีๆนะครับสำหรับทีมทีมนี้ แต่ว่าเป็นทีมที่เอาไว้ล้มบอสแบบแน่นอน 100%คือบอสนี่คือ easy win เลยนะครับ กลับมาอีกทีนะครับ แต่ตอนนี้ครับทีมที่ perfect ที่สุดสำหรับผมนะครับ คือทีมนี้เลยนะ เป็นทีมพิโกโลแล้วก็ทีมหมายเลข 21 นะครับถ้าใครได้หมายเลข 21 มาแล้วเนี่ย ตอนนี้คือมันเป็นทีมหลักของผมเลยนะ เพราะว่าหมายเลข 21 เนี่ยเขาจะมี Natural Vision นะครับ ก็คือเขาจะโจมตีกว้างอยู่แล้ว ก็คือแบบเป็นตัวละครที่โจมตีกว้างแต่แรกเริ่มเลย แล้วก็ Together with Shine เนี่ยเอามา combo กับพิโกโลก็คือ 10 ตัวแรกเนี่ยจะทำให้ระยะเพิ่มขึ้น พอพิโกโลระยะเพิ่มขึ้นเนี่ยการครอบคลุมของตัวละครอื่นๆเนี่ยก็จะง่ายขึ้น แล้วพออัพเต็มแล้วเนี่ยเขาเป็น Full AOE ด้วยนะทำให้ตัว 21 เนี่ยเพิ่มระยะให้กับพิโกโลในการที่ครอบคลุม 5 ตัวแรกของเขานะครับ แล้วก็ตัว 21 เนี่ยจะได้รับ buff ตีบอส 15%ไป อันนี้มันก็เลยกลายเป็น combo คูณ 2 อันนี้คือผมจัดเนี่ย อันนี้แค่แบบแรกเริ่มที่ผมคิดมานะ นี่คือการจัดทีมลง Legend Stage ของผม แค่นี้ก็สนุกแล้ว มันเป็นตัวอรรถประโยชน์ที่เล่นแล้วสนุกมากๆนะครับสำหรับเอา passive ไปคูณนู่นคูณนี่ แล้ว Pure Power เนี่ยผมลองไปใช้แล้ว damage เพิ่มมาแบบหลักพันเลยนะ คือมันไม่ได้เพิ่มแบบนี้นิดหน่อยๆนะครับ เพิ่มหลักพันเลยเพราะว่าได้รับพลังแบบพลังที่แท้จริงอ่ะ เออกลายเป็นมะม่วงสุกแบบตัวจริงนะครับผม โอเค นี่คือทีมที่ผมจะมาเล่นวันนี้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือ ตัวละครตัวนี้ในแง่มุมของผมนะ มันเหมาะกับการเอาไปลงอะไรอีก คือมันเหมาะกับการเอาไปลง INF ครับ คือการไปดัน INF สูงๆเนาะ เออ พวกด่าน Infinity อะไรเงี้ย เนื่องจากพลังของ Pure Power เนี่ย ยิ่งฆ่าต้องรอ cooldown พอรอ cooldown ต้องฆ่าใหม่ แต่ว่าตัวเขาอาจจะเก่งมากๆนะครับ แต่แค่ต้องใช้เวลาในการฆ่ามอนเยอะ กลายเป็นว่าถ้าไป combo กับ INF ก็จะมี Share Misery ในการช่วยเหลือพวกไคโด พวกหนวดขาวอะไรเงี้ยทำให้ 2 ตัวนี้มีศักยภาพมากขึ้น เพราะ 2 ตัวนี้มันมี passive ในเรื่องของอย่างเช่น หนวดขาวก็จะมี Strongman Alive เนาะก็คือยิ่งผ่าน wave ไปเท่าไหร่ damage ก็จะ boost 20% 20%สูงสุด 20%นะครับหรือไคโดเนี่ย Sea Emperor เนี่ยนะครับก็คือ จักรพรรดิแห่งท้องทะเลเนี่ย อันนี้ก็คือสามารถเอามา combo ไปเล่น INF ได้ชิวๆเลยนะสำหรับ 2 ตัวนี้นะจริงๆ มันจะมีโบลี่ที่ผมยังไม่ EVO เนาะแล้วก็อิทาจิ อะไรพวกนี้ก็เลยอาจจะจริงๆ อาจจะไปเล่นกับโบลี่ด้วยก็ได้อะไรแต่ผมยังไม่รู้ passive ของโบลี่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็ ยังอีโวไม่ครบทุกตัวนะ ช่วงนี้ก็หาแต่โกฮังอะไรเงี้ยไม่งั้นคือจะเอามา combo ให้เพื่อนๆดูได้ แต่พอดีว่าผมยังไม่เรียบร้อยนะครับสำหรับหลายๆตัวเนาะแต่วันนี้มาครับพิโกโลของเรานะครับ เดี๋ยวผมไปลองเล่นให้ดูเนาะ จริงๆตัวละครต้นเกมเนี่ยควรจะมีตัวละครที่เอาไว้เคลียร์ดีๆหน่อยนะ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเจ้า ยูโนะเนี่ยมันจะเคลียร์ได้ดีไหมมันวางตั้ง1,400เนาะ หลายๆตัววางแพงมากๆเลย ผมก็เลยกลายเป็นว่าที่ผมแบบเล่นสบายๆช่วงแรกเนี่ยเพราะผมมีทันจิโร่เนาะคือทันจิโร่เนี่ยเอาไปเล่นช่วยคนอื่นได้ดีมาก แล้วก็เอาไปเป็น sup DPS ธาตุไฟเนี่ยเอาไว้เคลียร์เกาะเนี่ยก็ดีเหมือนกัน มันเลยกลายเป็นว่าผมเนี่ยสบายเพราะมีเจ้าตัวนี้มาโดยตลอดเนาะแต่จริงๆผมต้องไปปั้นพวก Legendary ตัวอื่นเอามาใส่ทีมบ้างแล้วนะครับ เพราะว่าอย่างหนวดดำเนี่ยมันก็ตีฮิตน้อย หรือลูเคียเนี่ยมันก็ slow อย่างเดียว เดี๋ยววันนี้ผมไปลองดูแล้วกันนะครับสำหรับการที่จะเอา เดี๋ยวเราลองเอาทีมนี้ไปเล่นดูนะครับผมบอกได้เลยนะว่ามันๆเลย โอเคครับก็เข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็วางบูมาไปเลยนะ คือถ้าทุกคนอวยน้องมะม่วงสุกนี่แบบสุดๆเนี่ยผมแนะนำให้ปั้นไปได้เลยนะ เพราะน้องเป็นตัว sup ที่แบบเป็นได้ทั้ง damage ลง INF ยาวๆ แล้วก็เป็นได้ทั้งตัว sup ในด่าน Legend Stage ได้แบบดีมากๆนะครับ ไม่ Legend Stage ดิ ด่านนี้ครับ ด่านใหม่ Adventure Mode จำผิด นั่นแหละครับ คือสามารถปั้นได้นะ คือจะเล่นผ่านง่ายมากเลย ถ้าเลเวลสัก 30 35 อะไรเงี้ย ผมเข้าใจได้ว่าการเล่น Anime Reborn เนี่ยปัญหาเลยคือเรื่องของเลเวลเนาะ มันอาจจะหายากนิดนึงนะครับ แต่นั่นแหละถ้าเป็นไปได้เนี่ย อย่างผมเนี่ยมีตัวแบกเป็น 21 เวล 48 เนาะ ถ้าน้องเขาเวลสัก 30 21 เวลสัก 40 อะไรเงี้ย ผมว่าก็ยังเล่นผ่านสบายๆอยู่นะครับผม ผมว่าหลายๆคนคงผ่านแล้วแหละ แต่ผมเอาศักยภาพในการรีวิวของพิโกโลมาให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยววางหนวดดำตรงนี้นิดนึง เคลียร์มอนหน่อย เคลียร์มอนหน่อย แต่หนวดดำข้อเสียคือมันตีช้ามากๆนี่แหละ วางไปก่อนก็รู้สึกว่าจะไม่คุ้มเสียเท่าไหร่นะเนี่ย โอเค ผมวางไปสัก2ตัวครับ เนี่ยครับ มันต้องมีพวกตัว Legendary เคลียร์ต้นเกมนะทีมใครไม่มีผมแนะนำว่าต้องหานะครับ พวกตัว Legendary ตัวสีทองอะไรเงี้ย ดีมากๆเลยครับที่เกมนี้ยังใช้งานตัวสีทองได้อยู่เรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะวางหมายเลข21 ตรงนี้นิดนึงครับ แล้วก็ปล่อยอัพบูมายาวๆเลย จริงๆ การเล่นของผมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ถ้าเล่นโซโล่นะครับ คือด่านนี้ถ้าผมจะเลือกเนี่ย ผมจะเลือกเป็นโล่ซะส่วนใหญ่นะครับ โล่ไม่ก็ speed นี่แหละ ผมเลือกเป็นโล่แล้วกัน เพราะว่าทีมเนี้ยข้อเสียคือเคลียร์โล่ได้ช้านะ แต่ว่าโล่มันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอก พูดถึงอะ ที่การเล่นของผมก็เอาชัวร์นิดนึง เพราะช่วงแรกเนี่ยมันจะน่าเบื่อนิดนึงครับ ถ้าตัวละครเรากันไม่อยู่อะไรเงี้ย ถ้าผมใช้ทันจิโร่จบเลยครับ วางตัวเดียวแล้วผมก็ปล่อยยาวๆเลย แต่ตอนนี้ต้องวางทั้ง2ตัวนิดนึงทีมนี้ครับ แต่ทันจิโร่หลายๆคนมันไม่มีตัวละครมันอรรถประโยชน์มากๆดีมากๆอะไรอย่างนี้ถ้าใครมีอะไรให้แนะนำนะครับหรือว่าใครอยากจะสอบถามว่าพี่แบบนี้ดีไหมแบบนั้นดีไหมอะไรเงี้ยลองแชร์ทีมของตัวเองมาดูเนาะว่าเล่นพิโกโลแล้วจัดทีมยังไงบ้างหรือเอาไปใช้ประโยชน์อะไรเพิ่มเติมจากในคลิปนี้อะไรเงี้ยสามารถแชร์เพื่อนๆข้างล่างได้เลยนะครับผม มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นเนาะ ขอวางพิโกโล1ตัวแล้วกันนะครับเพราะว่าผมจะมาเก็บ stack การฆ่า40ตัว มาดูท่าแรกกันดีกว่าครับคือท่าแรกของพิโกโลเนี่ยจะเป็นการ รวมหินมานะ รวมหินมาแล้วก็เคลี้ยงหินใส่นะครับผม ซึ่งร่าง full power ก็จะมีพลังออกมาอย่างนี้เลย ท่าแรกนี้จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับพิโกโลฆ่าคนอื่นฆ่ามอนยากนะแล้วก็ ของตัวผมเนี่ยดูดิจะเป็น C บวกด้วยคือ damage ก็ไม่ดีแล้วก็ trait ผมอย่างที่บอกนะผมเกลือหลายๆคนอาจจะได้ trait ดีๆมาใช้กันหมดแหละแต่ส่วนตัวผมเกลือมากๆนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมอวยพิโกโลก่อนเลยแล้วกันนะเพราะว่าแอนิเมชันเนี่ยผมบอกเลยนะว่าสุดจัดมากๆคือเจ้าท่าแรกเนี่ยอาจจะยังไม่อะไรเยอะเนาะแต่ท่าที่มันชาร์จยิงที่เป็น signature ของเขาอะดัชนีอะไรสักอย่างอะ ลำแสงปีศาจอะ อันนี้ดูดิโคตรดูดิมันมีการฮืดแล้วก็บินขึ้นมาแล้วก็ไหลแบบฮึบฮับฮึบฮับด้วยดูดิ แอนิเมชันดีมากนะครับแบบนี้แอนิเมชันคือแบบสุดจัดเดี๋ยวดูใหม่ครับเป็นลายตอนนี้ไม่สนแล้วครับว่า ระยะดีไม่ดีอะไรยังไงแต่ว่าความเท่ของเขาคือแบบผมบอกเลยเท่ไม่หยอกเท่ไม่หยอกนี่คือผมเอาจริงๆผมก็แอบอวยปิโกโลแล้วก็อยากปั้นมากเหมือนกันแต่ผมยังไม่มี XP นะครับ ดูดิ บาง map มันจะแบบยื่นเฉยๆครับไม่มีพลังอะไรเลยนี่ดูดิโอ้มันมีการแบบถอยออกไปว่าพลังนี่แรงนะคือมันขั้นกว่านะมันไม่ใช่ปิโกโลสีเขียวนะที่มันชาร์จปึ้งแล้วมีการถอยออกไปว่าพลังมันรุนแรงมาก ผมแบบโอ้โหว้าวมากๆเลยในส่วนนี้นะครับ โอเคเราไปอัพท่าสุดท้าย Gigantification กัน กลายเป็นตัวยักษ์นะครับอันนี้ ตัวจะใหญ่เบิ่มเลย มาดู ปึ๊บ เอามันมีแอบลงไปข้างล่างคือมีตัวใหญ่เพิ่มขึ้นมาอันนี้เราแอบเห็นเนาะวิธีการทำงานของเขาแต่ว่าถ้าเราดูข้างนอกครับนี่จะมีแต่ตัวใหญ่วาร์ปออกมาแล้วก็ชกนะครับ ดูดิ ปึ๊บแต่คือถ้าเรามองแบบนี้คือเท่มากๆเลยแล้วก็กลายเป็น Full AOE ครับดูดิต่อยตายหมดเลยครับจริงๆถ้าเป็นบอสตัวแรกนี่คือ easy เลยต่อยตายหมดเลยถ้าจะมีแค่3ท่านี้เลยแต่ผมบอกเลยนะทำออกมาได้ดีมากนะครับ โอเคผมขออนุญาตกลับไปอัพ21ของเราก่อนตัวแบกของเรานะครับเนี่ยปะคือมันต้องไปเล่นใน INF ครับถ้าเล่น INF เนี่ยมันจะ ใช้ศักยภาพของ Pure Power ได้ดีกว่านี้ แต่อันนี้เข้าใจง่ายๆครับ พวกตัวละครที่มันอยู่รอบตัวเนี่ย มันก็จะตีบอสโหดนั่นเองครับ ง่ายๆเลย มันไม่มีอะไรเยอะนะครับสำหรับ passive ที่ awake มาแล้ว แต่เป็น passive ที่มีประโยชน์มากๆสำหรับแบบนี้นะ คือบอสคือตายไวมาก นั่นแหละคือพอ Pure Power อ่ะมันทำงานนะครับ มันจะทำให้พิกโกโลตีแรงขึ้นแล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นนะครับ แค่นั้นเลยอ่ะผมแค่เอาแค่นี้แม่งไม่ทันได้เห็นไง ดูยากนิดนึงครับ แต่ช่างมัน โอเค เดี๋ยวผมอัพพิกโกโลต่อเลยนะ 3 ตัวไปเลยครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าการจัดทีมอะไรอย่างนี้สิ่งสำคัญคือพวก sub DPS พวกไอ debuff อะไรนะ มันจะช่วยทำให้เราเล่นด่านพวกนี้ง่ายขึ้น ไอพวกนี้ก็คือเป็นพวก damage หลักเอามาเสริม damage นู่นนี่นั่น แต่ไออย่างไอลูเคียกับหนวดดำที่ผมใช้ประจำเนี่ย คือตัวมันแจ่มมากๆเลยละไงผมก็ต้องตัดสินใจใช้หนวดดำเป็นตัวต้นเกมเพื่อ slow นู่นนี่นั่นอยู่แล้วแหละ ถ้าใครอยากใช้หนวดดำเหมือนผมก็ลองเอาไปใช้ดูได้นะ แต่เพื่อนๆใช้ตัวอะไรกันนะ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ ตัวเคลียร์ต้นเกม Early Game มีใช้ตัวไหนกันบ้าง แล้วก็ช่วงสุดท้ายเนี่ย ทีมนี้นะ ผมจะใช้เป็นอัพเป็นลูเคียทั้งหมดเลยครับ เพราะว่าผมจะไม่เน้นหนวดดำเท่าไหร่ เพราะหนวดดำเนี่ยมันตีได้แค่พื้นอยู่ดี ผมอยากได้การ freeze บ่อยๆของลูเคียมากกว่า พอระยะของลูเคียมันเพิ่มขึ้นเนี่ย มันมีอัตราในการที่ 3 วิ 3 วิเนาะ เพราะว่าลูเคียภายใน 3 วิเนี่ยเขาจะสามารถแช่แข็งได้อีกรอบ ก็คือ 3 วินับไปแช่ปุ๊บ 1 2 3 แล้วก็แช่อีก 1 2 3 แล้วแช่อีก ถ้าอัตราการแช่สูง อันนี้ไอ้หนวดดำนี่มันตีไปมันก็ slow แล้วไง แต่นี้คือเราเอาอัตราความถี่ของการแช่แข็งอะไรเงี้ยครับ มันจะได้ทำให้พวก damage เราเนี่ยได้ตีเยอะขึ้นนะ ถ้าใครใช้ลูเคียนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับว่า Insect Maximum ของเราเลือดจะลดมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับทีมนี้นะลูเคีย meta freeze ถ้ามันมีพวกตัวเรียกได้ว่าตัว mythic ที่มันเป็นธาตุน้ำแข็งมาเนี่ย ผมก็คงตื่นเต้นน่าดู น่าจะมีตัวแทนได้ แต่ว่าน่าจะยากครับ เพราะน้องวางถูกมาก 700 พวกตัว mythic แพงหมด trade ไม่ดีเล่นไม่ได้ ต้อง trade เวอร์ trade เวอร์เวอร์ปุ๊บ โอ้โห โคตร god ดูดิ โอ้โห โอ้โห ชุดละประมาณหลอดครึ่ง หลอดครึ่งกับ Insect Maximum นะ คือหลอดครึ่งนี่คือแบบ easy มาก ดูดิ ยังไม่ทันเดินไปไหนเลยครับ แล้วคือปิโกโลแค่เวล 23 นะ แล้วก็ คือแบบ stat กากหมดเลยอะแต่น้องเอามา buff ตัวอื่นได้แบบโหดมาก แล้วก็ combo กับระยะนะ ผมบอกเลย combo กับระยะของ 21 เนี่ย easy มาก easy มาก ตัวนี้เพิ่มครับเพิ่มอัตราการแช่แข็งดูดิไม่ได้เดินเลยจะออกจาก ช่องกล่องนี่ยากเลยครับบอกเลย ยากหน่อยยากหน่อย ออกไปก็ตายแล้ว เป็นไงเป็นไงโคตรเก่งเลยครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับเจ้าพิโกโลนะครับคิดเห็นยังไงตัวนี้เก่งไหมไม่เก่งยังไงสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันข้างล่างนะครับทุกคนเอาไปใช้กับทีมไหนบ้างและ อีกข้อหนึ่งทุกคนใช้ตัวอะไรเป็นตัวต้นเกมกันบ้างนะครับสำหรับ ในทีมของทุกคนเนาะฝากแบบแชร์คอมเมนต์แชร์พวกอะไรที่มันมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหน่อยนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนและสำหรับพิโกโลนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ชอบคลิปแบบนี้อีกอยากให้ลองรีวิวหรือจัดทีมแบบไหนอีกสามารถคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับผมบ๊ายบาย